เลย
เจ็ดเจ็ดธนู
อย่าให้นัทถือนัทเตี้ยที่สุดอ่ะ
ไม่เอานะไม่ได้เรื่องเลยคอยมา
โอ้ย
เร็วเร็วหนึ่งสองสามมาเร็วหนึ่ง
ให้แต่
สอง
ไม่เข้าไม่เข้า
สาม
โอ้ย
ออกไปเรื่อย
เลขหนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง
เฮ้ยคราวนี้เอาให้ได้เลยเสมอกันเขียน
โอ้ตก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 ได้สองครั้ง
สิบค่ะ
สิบ
ไม่อยู่เห็นเลยสิบห้าค่ะไม่อยู่อย่าลบสิเจ็ดไม่เจ็ดไม่
เอาเลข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 
เลขเก้าเก้าหน้าเก้าไปเก้า
เก้าคำถาม Who is Shin Jang's mother?
โอ้
หนูรู้ค่ะ
มิสเอะถูกต้อง
โอ้จานขอโยนบ้างดิเฮ้ยให้คนอื่นจับมั้งสิ
ได้ยินเสียงใช่ไหม
จับไปจับไป
อาจารย์ยาวๆอาจารย์ยาว
เก้าแล้วที่เขาอะไรยาว
อะไรอะไร
มันมีปลากระป๋องอีกแล้วเป็นอะไรกับปลากระป๋องวะ
ป้าเป็ง
นับหนึ่งถึงสิบเรียงให้ได้
เฮ้ยเหมือนเราปลาเฮ้ย
สอง
ปูอ่ะเขาเรียกแบบไม่สันนะไม่สันกดอ่ะเอาดิไม่สัน
ห้า
เฮ้ยเรียกเลยแม่เรียกเลย
หน้าคนเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งตลอดเลยนะหนึ่งขึ้น
นั่งที่
โยนนั่งที่ทำไปแล้วอ่ะคนเถอะปะอ่ะเขาดูไม่โดน
อ้าว
ไม่จริงโอ้ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงแน่สิบสอง
ลบหมดแล้ว
เลขเร็ว
เมื่อกี้เก้า
สิบหก
สิบหก
คงไม่ต้องลายนะ
สิบหกได้ที่โมจินะ
Ten things you need in bedroom.
เออ sleep.
No. Now like bed, pillow.
อ๋อฮะ
ที วี in bedroom.
อ่าเข้าใจแล้ว
อะไรวะ
ทีวี
ที วี
Bed.
Bed. One.
Lamp lamp.
Lamp.
Chair.
Chair.
Door.
Doll.
Table.
Table สิบอันนะ
Chair.
One.
Chair.
Chair ไปแล้ว
Window. Window.
Window.
อะไรอ่ะอะไรต่อ Pen.
Pen.
Pencil Pencil.
Rubber.
Rubber รักเรียนมากเลยสอบปากกาไม่ได้หมดหรอกจับ
เดี๋ยวป้าบอกเดี๋ยวพี่เลี้ยงให้น้อง
ใครไม่ได้จับเลย
เลี้ยงให้ปลาไม่ได้หรอ
ให้น้องพลอย
เลี้ยงออกหน้าโอ้โห
ได้อะไรอ่ะ
เฮ้ย
เร็ว
ปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
ไม่รู้เรื่องไม่ใช่ปลาเป้า ปลาเป้าค่ะครู
ปลา
ปลาเป้า
ปลาเป้า
โอ้
ปลาเป้า เอาเป้ามาเร็ว
เป้า
เอาเป้าเป้าเออปลาเป้าไหนฮะ เป้านี้หรือเป้า
ไม่น่าสรุปเลยว่าปลากระป๋อง
สิ
ฝั่งนั้นปลาอีกแล้ว ไม่โหเตรียมเลย
เฮ้ยอันเนี้ยใครแม่นแม่
เลย เออไม่ใช่
แม่นเธอมั่นใจนะ
เอาให้ได้ตรงกลางตลอดเลยนะ
มาถือให้
บ้าก็มี
สองร้อยแหละเอาสองร้อยเฟย์
เท่าไหร่
เฉยนะถ้าเผื่อไม่ได้ก็เอาสักร้อยหนึ่งถ้าเผื่อเฟย์ได้ต่ำกว่า
เร็วเร็วเร็ว
ครับอันนี้มันหลุดเลย
ไหนอ่ะ
ลูกอยู่ไหนลูกอยู่ไหน
อันนี้มันหลุดนะปลาไม่ได้
อันนี้ปลาไม่ได้
ลูกอยู่ไหนเหรอ
ให้ลูกบอล
ไม่ลูกเลยเหรอ
บอลไหน
ลูกจ๋า แม่อยู่ไหน
สอง
สิบสิบอันนี้
มาดีๆ
สาม
เอาสองร้อยสองร้อย
สามครั้ง
โอ้โห
ให้ยินมายินแม่ยินแม่
ให้ยินไปครูค่ะสลับตัวค่ะสลับ
โหทีมนี้สลับตัวได้ตลอดทีมผมไม่เคยได้สลับตัวสักตาทำใจเหรอคุณ
มากเลย
ไม่เอาไม่ปวดหัวไม่กินหรอกยาทำใจ
สาม
โอ้ย
ร้อยเจ็ดสิบ
โอ้ยยิงไปแล้วสามครั้งแล้วหัวแค่สองแปดสิบ
ร้อยแปดสิบมันกระเด็นมา
อะไรอ่ะ
แปดจับได้ที่นี่
โอ้อะไรเนี่ย
ไป
บอกมาเลขมาเร็ว
ที่หลังได้ปกป้องอีกแล้ว
เฮ้ยขอขอ
ที่หลังจับ
สามสิบสามสิบสาม
เลือกตัวแทนกลุ่มมาเขียนสามช่อง
โมจิเอง ไม่ต้องแกไม่ต้อง
โมสมา มากลุ่มนี้ใคร
เฟย์
ไม่เอา
ไหนเอานะไหนเอา
ไม่ออก
เอา
สอง
ไม่ออกไปเร็วพลอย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 
ปังปังบอล
พลอยบอกโอ้โห
ไม่ได้เขียนเร็วๆนะ
เฟย์แต่มวยนะเฟย์
พลอยสู้ๆนะ
เดี๋ยวตาหน้า
โอ้ยไม่ต้องสู้ก็ได้
เฮ้ยบอลบอลเขียนเร็วๆนะเฮ้ยบอลบอลดูนั่นดิดูนั่นดิ
เงียบเงียบ
อะไรวะคัดคัดคัด
คัด
ตัด
เย้
เอากลุ่มนี้
เย้
โอ้ถ้ารู้ว่าคัดออกเลยนะ
อ่ะเร็วเร็วเร็วอ่ะใคร
ไม่เป็นไรอ่ะมันอาจจะไม่ได้ปลาเป้าก็ได้
ปลาเป้าปลาเป้าปลากระเป้าโอ้ปลาปลา
ไล่บอลไล่บอล
บอลครับผมไหมครับอืมแล้วโอ้
คนละครั้งเลยคนละครั้ง
คนละครั้งป่ะ
นี่ก็ยังไม่ได้โยนเลยให้เขามา
โยโย่ต่อไปตามเขานะ
เร็ว เร็ว
สองร้อยขอให้ตาเห็นเธอสาธุ
เร็ว
โอ้ โอ้ยแปดสิบ แปดสิบ
ทุเรศมาก
สิบเจ้าครับ
สิบ
เนี่ย
พี่โกงอ่ะ
ร้อยแปดสิบลบสิบเหลือ
ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยแปดสิบสองถูก
โอ๊ยโอ๊ย
เย้เอาคนละข้อสุดท้ายแล้วเร็ว
โอ้ถ้าได้ปาเป้านี่คือสุด
เมื่อกี้กลุ่มไหนเลือก เมื่อกี้กลุ่มไหนเลือก
กลุ่มนี้เลือก
กลุ่มนี้เลือกกลุ่มนี้เลือกเร็ว
โอ้โหชนะอยู่แล้วของนู้นอ่ะนี่เขาจะไปสอง
เก้าไปแล้ว
โอ้
สามสิบ
เอาไปแล้ว
ไปละยี่สิบสี่
โอ้โห
เอาไปแล้ว
ยี่สิบเอ็ดเอ็ดสิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
คือได้ไหมวะ
Things in toilet.
ว้าวห้องน้ำ no
No.
อะไรวะ
Toilet.
อะไรอ่ะอ๋อ toilet
Toilet.
อุ้ยไม่ใช่เรื่อง
อะไรอะอะไรอ่ะไอไอไอเนี่ยอะไรติ้งติ้งอะไรทุกอย่างเนี่ย
สิ่งของใน
ในห้องน้
Things in
อ๋อ
toilet.
Shower.
Shower.
เออ shower shower
น้ำ
ป้ายนี่อะไร
Paper กระดาษ
กระดาษทิชชู่อะ
Soap.
แชมพูแชมพู
แชมพู water water
Water. Shampoo.
No no pen
What?
อะไรสไลด์
แล้วเป็นอะไรน้ำสูตรเหรอ
เออ toothbrush
Toothpaste. Toothbrush. โอเค Toothpaste.
เฮ้ยช่วยคิดหน่อยดิ
Toothpaste อีกอันเดียวเร็ว One.
Brush
แปรง
ยาสีฟัน
แปรงแปรงแปรงโอ้ยเหนื่อยจังเลย
เหนื่อยจังเลย
เฮ้ยโหโยกหนีอ่ะ
ใครจับ
ปลาเป้าปลาเป้าปลาเป้า
อะไรใจ
เป้านะ
สองร้อยสองร้อย
เจอไหนที่มันนั้น
One two three.
สองร้อยอีกแล้วไม่โดน
ไม่โดนอยู่ตรงกลางปลาป๋อง
ยาบอลโอ้ย
โยนบอล
อ่ะเฮ้ยเราชนะเห็นไหมเราหัวเราะ
One.
ยินยิน
จะบอกอีกคนละครั้ง
ยินออก
ชนะเห็นกันแน่
ยินผู้หาหนูลืมคืนค่ะ
Two ไม่ออก
โยนบอล
แล้วนะ
เอาหมดเวลา
เล่นเล่น
เล่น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 ออกไปโอ้เร็วเร็ว
เร็ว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 
แล้วดีนะแป๊บนึงนะ
ไม่ได้
ใจเย็น
One two three.
แต่
ว้าย
ได้ปะล่ะอาทิตย์ที่แล้วได้ปะล่ะแต่
รับรับ
เฮ้ยโดนนะ
โอ้ย
โอ๊ยทำไม
เฮ้ยนี่เลย
เย้สองร้อย
เออ
สองเออสองร้อยสองร้อย
ร้อย
สองร้อยอย่ามั่วสอง
ครั้งละห้าคะแนน
สอง
ร้อยเก้าสิบ
เออ
เออใช่ร้อยเก้าสิบเลย
เออแต่เราเถียงอะไรคิดก่อนดิ
ก็นึกว่า
จะเถียงอะไรคิดก่อนดิ
ไม่เป็นไรอุ้
เร็วหนึ่ง
เงียบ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 แต่เรามากกว่าอยู่แล้ว
เก้าเก้าไม่ใช่สิบเก้า
สอง
ไหนกูบอกเขาเก้าไง
สิบเก้าสิบเก้า เก้า
English English
ก็ยังอ๋อนาทีน
nineteen
ไหนเด่น
เลือกตัวแทนกลุ่มออกมาหนึ่งคน
ไม่เอาแล้ว
ใบ้คำ
เฮ้ยผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ใบ้ค คำว่า
อะไรคะ
One
เดี๋ยวดิ
เร็วเร็ว
ฮะ
Two ไม่ใบ้สละสิทธิ์นะให้กลุ่มนี้
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ค่ะหนูค่ะหนูได้ค่ะ
ใบ้
ลองมาใบดิ
มาดิหนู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 ได้
อ๋อ
อ๋อ
ป้อนเหรอ
One
ป้อน
two
เออ
โอ้ยโยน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 เหรอ
หยิบใส่อ่ะขา
หยิบใส่โยนปาแป้งปาแป้ง
แต่งหน้าแต่งหน้า
แต่ง หน้า
English English
เมคอัพ
Put on makeup เก่งมาก
เพื่อเมคอัพผมเป็นคนตอบคนแรกเลยครับว่าเมคอัพเฮ้ยไม่ใช่เอาที่มันเปิดเอาที่มันเปิด
ไม่เอา
นั่นแหละเจ๋งเพื่อนตอบ
นี่เอาไปแล้ว
ปะป๋องปะป๋องเฮ้ยเร็วเฮ้ยถุงไหนวะ
หนึ่ง
ถุงถุงถุง
สอง สาม
ค่ะเขาเรียง
สี่
เร็วเร็ว
ห้า หก
โอ้ยขี้โกงว่ะ
เจ็ด แปด เก้า สิบ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคสุดแรงมาก
ขอปลามั่งรอบเดียวรอบเนี้ย
อย่าอย่า
เชื่อป่ะชนะแน่นอนชนะแน่นอนมันไม่ชนะอยู่แล้วเออไอ้ชนะได้กันไปแหละเปลี่ยนตัวครับ
ไม่ใช่ โอ้ยเหลืออันหนึ่ง
ยิงแล้วให้ชนะแล้วกัน
เก้าเก้า
ร้อยเก้าเอ็ด
ร้อยเก้าสิบเอ็ด
เย้
คะแนนเดียวเอง
ซาตานฆ่าปินเซสได้แล้ว
ปินเซ่ก็เคยสังหารซาตานมาก่อน
ครั้งเดียวเท่านั้นแหละ
เพราะเอิญเพราะเอิญมีเจ้าชายมาช่วย
เอามาถ่ายรูปถ่ายรูปรวมกลุ่มเร็วเดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
เจ้าชายอะไร เจ้าชาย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 ขายเป็ดเจ้าชายขายเป็ดนะหอยหอยหอยหยิบถุงมาเก็บของเพื่อนไม่เคยกินเลย
เจ้าชายเปีย โมสิโมสิ
แต้มแต้มครับผู้บอลแต้ม
เดี๋ยวมาคราวหน้านะ เดี๋ยวมาคราวหน้า
มาที่พี่เก้แล้ว